สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการเอาเงินเข้าคาสิโนทำยังไงนะครับและจะมาสอนวิธีการสมัครสูตรใหม่ของผมนั่นเองนะฮะสูตรของเฮียนั่นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับนะวิธีการโยกเงินเข้าห้องเล่นทำยังไง สมมุติว่าพี่น้องจะเล่นห้อง เอส เอ Gaming นะครับนี่นะฮะมันจะมี เอส เอ Gaming Sexy Baccarat นะครับ โกดีลักอะไรหลายๆอย่างนะครับนะสมมุติว่าเฮียจะเล่นห้อง เอส เอ Gaming ทำยังไงนะครับมาที่การโอนตรงนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่าเราฝากไปสามร้อยนะครับเฮียผมจะทำยังไงนะครับก็นี่นะครับง่ายๆนะครับฝากไปสามร้อยก็ใส่ไปเลยสามร้อยบาทและมากดตรงนี้นะครับโยกเงินเข้า นี่นะฮะเพียงเท่านี้นะครับเงินของท่านจะเข้าไปอยู่ที่ห้องคาสิโนสดห้อง เอส เอ Gaming นะครับนี่ครับแล้วเราก็เข้าเล่นได้เลยนะครับเริ่มต้นนี่นะง่ายๆนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเล่นเซ็กซี่บ้างนะครับทำยังไงให้ท่านถอนเงินจากห้อง เอส เอ ก่อนนะครับถอนเงินออกมากดโยกเงินออกตรงนี้นะครับโยกเงินออกตรงนี้นะครับโยกออกมาสมมุติว่าเราโยกออกมาแล้วนะครับนี่นะฮะโยกออกมาเลย นี่นะครับ เราโยกออกมาแล้วนะครับทำยังไงนะครับเราก็กลับมาสมมุติว่าจะเล่นห้องเซ็กซี่นี่นะครับห้องเซ็กซี่เห็นไหมครับเข้ามาเลยการโอน ทำเหมือนกันนะครับพี่น้องทำเหมือนกันนะฮะทำเหมือนกันเลยนะครับอ่ะสมมุติว่าออกมาแล้วสามร้อย ไม่อยากเล่นห้อง เอส เอ อยากเล่นห้องเซ็กซี่บ้างนี่นะครับโยกเงินทำเหมือนกันนะครับพี่น้องนะครับง่ายๆนะฮะเพียงเท่านี้นะครับดูให้ดีนะครับเงินของท่านไม่ได้หายไปไหนนะครับเพียงแค่ท่านบางทีลืมบ้างนะครับลืมนะครับส่วนมากจะลืมนะฮะก็วันนี้มาอธิบายให้ดูแล้วนะครับง่ายๆนะครับก็เริ่มทำเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่ะมาดูตรงนี้บ้างนะครับขวามือของท่านตรงนี้คือสูตรของเฮียนั่นเองนะครับวิธีการสมัคร ไอ ดี สูตรนะครับดูให้ดีนะฮะนี่นะครับสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับให้ท่านกดไปเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์ iPad นะครับหรือว่าคอมนะครับทำเหมือนกันหมดนะฮะ ชื่อผู้ใช้งานตรงนี้รหัสผ่านนะครับให้ท่านตั้งมาเองเลย ไอ ดี password ตรงนี้นะครับใช้ได้เฉพาะสูตรเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับ ไอ ดี เล่นนะไม่เกี่ยวกันนะพี่น้องอย่าสับสนนะครับ ไอ ดี เล่นตรงนี้นะครับได้มาจากไหนได้มาจากเว็บนะครับนะพอเราสมัครเว็บไปเราจะเล่นกับเว็บนะฮะของเฮียตรงนี้นะครับนะคือสูตรของเฮียให้เราจดไปด้วยนะครับเราสมัครอะไรนี่ครับส่วนรหัสลับตรงนี้นะครับเอาจากไหนเอาจากเฮียเท่านั้นนะครับเฮียจะส่งให้เท่านั้นนะครับพอว่ากรอกไปหมดแล้วนะครับกรอกไปครบหมดแล้วให้เรามาตรงนี้นะครับสมัคร ไอ ดี เพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะมี ไอ ดี เล่นสูตร ท่านก็จะมี ไอ ดี เล่นเข้าสูตรนะครับนะง่ายๆเลยนะฮะนี่นะครับสูตรใหม่ของเฮียนะครับสำหรับวันนี้เฮียอธิบายเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ